สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ มาดูผลหวยลาวกันสักหน่อยนะคะเนาะ ออกผลกันไปนะคะในวัน ที่ สิบสองนะคะเนาะ โอ้เสียดายมากนะคะเนาะ แอดเลือกผิดเลขให้กับเพื่อนๆหรือเปล่า นะคะ มาดูนะคะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้านะคะ อ่ะไม่ใช่ ศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ เก้านะคะหนึ่ง สี่ เก้านะคะ แอดให้เด่นที่ห้านะคะไม่มานะคะสามไม่มานะคะ ในชุด คัดให้สี่ชุดนะคะก็ไม่มีนะคะเนาะ แอดไม่ได้เลือกชุดนี้ให้นะคะเนาะ สี่เก้านะคะเนาะ อ่ะขออภัยนะคะเนาะ มีอยู่ในชุดนะคะแต่แอดไม่ได้เลือกให้เนาะ ผิดพลาดกันไปนะคะเนาะเพื่อนๆขออภัยจริงๆนะคะ มา เริ่มใหม่กันดีกว่านะคะเนาะ ในงวดใหม่นะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะ ชุดแรกนะคะจะมาสายเจ็ดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกนะคะ ชุดต่อมานะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหกและ หนึ่งหกนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ แอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ สี่สองนะคะ สี่แปดนะคะ สามหนึ่งนะคะ อ่ะจะเป็นแนวนี้นะคะเนาะ ในโซนนะคะของเลขนะคะ อ่ะ เลขเด่นวันนี้นะคะ ขอเด่นกันอยู่ที่ สี่นะคะ ลองสองนะคะเนาะ อ่ะขออภัยนะคะอย่าขยับนิดนึง อ่ะแอดขอเน้นที่สี่นะคะ ลองสองนะคะเนาะ ในชุดนี้นะคะ คัดเน้นๆนะคะ สามชุดนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะอยู่ที่ สี่ศูนย์นะคะ สี่สองนะคะ สี่แปดนะคะ และ ห้าศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ คัดกันไปนะคะวันนี้เนาะขอเลือกชุดแรกนะคะ สี่สองนะคะ สี่แปดนะคะ และ สี่ศูนย์นะคะเนาะอันนี้แอดจะเลือกสามชุดนะคะ ในโซนนี้นะคะจะติดอยู่ที่ อ่ะแอดลืมไปนะคะขอโทษขอโทษ จริงๆต้องเป็นชุดนี้นะคะ ห้าหนึ่งนะคะเนาะ ไม่ใช่ห้าศูนย์นะคะ อ่ะ ในโซนนี้นะคะเนาะเราคัดกันไว้นะคะเนาะ นี้จะเป็นในสูตรลาวพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาตามลาวที่หนึ่งกันนิดนึงเนาะ อ่ะลาวที่หนึ่งนะคะ อันเก่าเนาะ อ่ะ ขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ หนึ่งสี่เก้านะคะข้างล่าง สี่หนึ่งนะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดให้เด่นที่ห้านะคะไม่มาหกไม่มานะคะ ส่วนในชุดคู่นะคะเนาะ อ่ะ หลุดนะคะไม่มีสักตัวเลยในนี้นะคะขออภัยจริงๆเนาะ ขออภัยกับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในวันที่สิบหกนะคะเนาะ อ่ะตรงกับหวย รัฐบาลเลยเนาะสิบหกนี้นะคะเนาะ มาโซนสายห้ากันเลยนะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะ อ่ะมันจะมาในโซนนี้กันนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ สามห้านะคะ อ่ะห้าสามนะคะ ห้าสี่ ห้าห้านะคะ ห้าหกนะคะโซนหกนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนะคะในโซนเจ็ดนะคะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และเจ็ดหกนะคะ แอดขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มที่สี่สองนะคะ สี่แปดนะคะ เก้าห้านะคะและ สี่ศูนย์นะคะเนาะ วันนี้เลขนะคะเนาะ จะอยู่ในโซนนี้นะคะ เด่นนะคะ ขอเด่นอยู่ที่ อ่ะขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือ สามหนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะ ในชุดนี้จะเด่นอยู่ที่เก้านะคะ รองหนึ่งนะคะ อ่ะ ในโซนนี้จะแตกแนวกันไปนะคะเนาะ ในชุดนะคะ ขอเลือกที่ เก้าห้านะคะ สี่แปดนะคะ ห้าหนึ่งนะคะและ สี่สองนะคะเนาะวันนี้ ชุดแรกนะคะสี่สองนะคะ อ่ะ วันนี้เราคัดกันไปเน้นๆนะคะวันนี้เนาะ ในโซนนี้กันเลยนะคะเนาะ นะคะ อ่ะ นี้แอดก็เลือกเลขนะคะในชุดนี้ให้กับเพื่อนๆเนาะ อ่านะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรกันนะคะเนาะ อ่ะเด่นเก้านะคะเอ๊ะทำไมมันมี นะคะเด่นเก้าแล้วก็จะเป็นที่เก้าห้านะคะเนาะ ส่วนรองหนึ่งจะเป็นที่ห้าหนึ่งนะคะอ่ะวันนี้เลขที่แอดชอบนะคะเนาะ หวังว่าจะถูก กับเพื่อนๆเลือกไว้ด้วยนะคะ เนาะอ่ะ วันนี้ เราก็จะลาคลิปลาวที่หนึ่งและลาวพิเศษกันไปเนาะ อ่ะลาวพิเศษแอดไม่ได้มีสี่เก้าเนาะ นะคะแอดมีที่ห้าหนึ่งเนาะ นะคะเนาะ จะมีที่ ห้าหนึ่ง สี่แปดและ สี่สองนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยววัน รับชมคลิปเราสูตรสองและสูตรสามกันต่อในช่วงหน้ากันนะคะเนาะอ่ะวันนี้เราชมชมสูตรพิเศษและสูตรหนึ่งกันนะคะ อ่ะขอลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ เพื่อนๆจะได้รับชมกันนะคะขอสวัสดีค่ะ